สวัสดีครับสาธุชัยรักษ์นะครับ จุนจากเวที The ซี เอ็ม เอส Sunee Singing Contest นะครับ ก่อนอื่นเลยรู้สึกดีใจมากๆนะครับ ที่เคยได้เข้าร่วมประกวด แล้วก็ขอขอบคุณทางสุนีด้วยนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับเด็กๆที่มีความฝันและความสามารถในอุบลรวมถึงในภาคอีสานของเราด้วยนะครับ ได้มีพื้นที่ในการแสดงออกความสามารถและความเป็นตัวของตัวเอง จุนเชื่อว่าในอนาคตนะครับทางสุนีก็ยังจะมีกิจกรรมต่างๆ ให้กับเด็กๆ ทุกคนที่มีความฝันอยู่เรื่อยๆ แน่นอนนะครับผม และในโอกาสนี้นะครับ เนื่องด้วยครบรอบ สิบห้า ปีนะครับ จุนขออวยพร Happy Anniversary fifteen years ด้วยนะครับ ขอให้สุนีอยู่คู่กับจังหวัดอุบล พร้อมมอบความทรงจำและโอกาสดีๆ ให้กับทุกๆท่านด้วยนั่นเองครับ ขอให้มีปีที่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ภาพวิวนะคะ แชมป์ City Mall Singing Contest ปี สี่ นะคะสำหรับห้าง Sunee Tower ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเวทีนะคะ เป็นหนึ่งที่ที่ให้โอกาสกับภาพวิวนะคะ ภาพวิวได้มีโอกาสมาแข่งขันร้องเพลงนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีได้ส่งต่อนะคะ ไปออดิชั่นที่บริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็น อาร์ เอส หรือ Grammy นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่หาไม่ได้จากที่ไหนนะคะ แล้วภาพวิวก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เป็นความทรงจำมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปี Sunee Tower นะคะ ภาพวิวก็ขอให้ห้างสุนีของเรานะคะ มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สวัสดีค่ะ บิวจาก The ซี เอ็ม เอส หก ค่ะ บิวได้รับโอกาสดีๆ จากสุนีที่จัดกิจกรรมดีๆ ซึ่งเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดโอกาสให้บิวได้แสดงความสามารถทางด้านการร้องเพลง และได้มีมิตรภาพใหม่ อีกทั้งยังมี professional ที่มาช่วยสอนทางด้านการร้องเพลง การเต้นและการแสดงค่ะ ซึ่งเป็นโอกาสและประสบการณ์ที่มีค่า ต้องขอขอบคุณสุนีที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปี ขอให้สุนีเป็นห้างที่ให้ความเพลิดเพลินในทุกๆซีซั่นนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ แอนโน แอนโน รวินิชาทางชอบค่ะ Miss City Mall Ambassador ปี สองพันสิบ ค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีของ Sunee Tower นะคะ แอนก็ขอให้คณะผู้บริหารทุกท่าน พนักงานทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ และก็ขอให้ Sunee Tower ค่ะ มีกิจการที่รุ่งเรือง ร่ำรวย พัฒนาควบคู่ไปกับชาวจังหวัดอุบล อยู่กับชาวจังหวัดอุบลไปตราบนานเท่านานเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เกรซจาก City Mall Singing ปีที่ เจ็ด ครับ ผมมีความผูกพันจากการประกวดร้องเพลงบนเวทีที่ทรงเกียรติแห่งนี้ครั้งหนึ่งในชีวิต นั่นทำให้ผมเกิดความรักความผูกพันตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ผมเองก็ยังคอยติดตาม คอยให้กำลังใจ รับข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมดีๆจาก Sunee Tower ที่คอยจัดอยู่เรื่อยๆ ให้กับคนอุบล จนทำให้เติบโตมาจนถึง สิบห้า ปี ขอพื้นที่นี้อวยพรให้กับ Sunee Tower เป็นสถานที่ที่สร้างความรัก เป็นสถานที่ที่สร้างความผูกพัน เป็นสถานที่ที่บันทึกความทรงจำทุกช่วงเวลาของคนอุบล เพราะผมเชื่อว่าหลายๆครอบครัวของคนอุบล โตมากับสุนีครับ
สวัสดีครับ ครูบุญจาก The Attitude House หรือว่าครูบุญ Mister City Mall Ambassador สองพันสิบ ครับ Sunee Tower ก็ถือได้ว่าเป็นบ้านอีกหนึ่งหลังที่ให้โอกาสผมในการทำงานและการแจ้งเกิด ในการเป็นครูสอนบุคลิกภาพแบบทุกวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน เอ็ม ซี วิทยากร กรรมการตัดสินการประกวดต่างๆ ที่ Sunee Tower จัดขึ้นนะครับทำให้ผมได้หล่อหลอมทำให้ฝึกประสบการณ์ต่างๆ จนได้มาเป็นครูสอนบุคลิกภาพและการแสดงแบบทุกวันนี้ ในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีของ Sunee Tower นะครับ ผมก็ขอให้ทางผู้บริหารพนักงานทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรืองอยู่กับชาวอุบลและชาวอีสานไปอีกนานๆเลย พวกเราจะสนับสนุน Sunee Tower กันไปตลอดเลยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เอิญเอิญฟาติมานะคะ วันนี้เอิญก็อยากจะมาอวยพรนะคะทาง Sunee Tower นะคะ ครบรอบ สิบห้า ปีแล้ว Happy Birthday ค่ะ ขอให้เอ่อพนักงานแล้วก็ทางสุนีนะคะ ก็มีความสุขมากๆ มีลูกค้าเข้าเยอะๆ แล้วก็อยู่คู่กับคนอุบลอย่างนี้ไปนานๆเลยนะคะ Happy Birthday นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ผมฮาร์ทชินารายเดชาวริกุลนะครับผม ก็ขอแสดงความยินดีกับ Sunee Tower ในโอกาสครบรอบ สิบห้า ปีของห้างสรรพสินค้า Sunee Tower ด้วยนะครับ ขอให้ Sunee Tower เป็นห้างสรรพสินค้าที่รวมความสนุกความบันเทิง ความอบอุ่น แล้วก็รวบรวม การค้าธุรกิจต่างๆ ของอุบลราชธานีต่อไปอีกยาวๆเลยนะครับ อยู่คู่กับจังหวัดอุบลราชธานีไปอีกนานๆนะครับผมแสดงความยินดีด้วยครับ
สวัสดีค่ะ นาโนวัชรกุลินจิตรกรค่ะ เป็นนักกีฬาเทควันโดภูมิเชทีมชาติไทยค่ะ ผลงานของหนูนะคะเหรียญทองแดงชิงแชมป์โลกค่ะ หนูเริ่มเรียนเทควันโดตั้งแต่ สาม ขวบนะคะ ที่ Sunee Tower ค่ะ ก็คือหนูโตมากับ Sunee Tower ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยค่ะ เริ่มเรียนเทควันโดที่ตึกสุนีค่ะ เนื่องในวันครบรอบ สิบห้า ปีนะคะ ขอให้อ่า Sunee Tower มีกิจการที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครบรอบ สิบห้า ปี Sunee Tower หลายๆคนนะคะอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ นี่ใครกันนะ เอ๊ะ เป็นใครกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวขอแนะนำตัวสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ แป้งมาจากเวทีประกวดร้องเพลงที่สุนีได้จัดขึ้นนะคะ หรือว่ามีชื่อว่า Singing Contest สุนีนั่นเองค่ะ วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มาอวยพรในงานครบรอบ สิบห้า ปี Sunee Tower สำหรับแป้งแล้วนะคะ สุนีเป็นที่ที่มีความทรงจำมากมายแล้วแป้งก็รักที่นี่มากๆค่ะ นอกเหนือจากการได้แข่งร้องเพลงเนาะแล้วแป้งก็ชนะมาในตอนนั้น แป้งก็รู้สึกขอบคุณมากนะคะ ที่สุนีได้จัดโครงการดีๆ แล้วก็สุนีค่ะ เป็นที่ที่แป้งมีความทรงจำมากมาย เพราะว่าเป็นจุดนัดพบของครอบครัว แล้วก็เป็นจุดรวมตัวกันของเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นการมาดูหนัง ช้อปปิ้ง ทานอาหาร ร้องคาราโอเกะ หรือว่ารวมไปถึงโรงแรมนะคะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้แป้งรู้สึกประทับใจมากๆ ประทับใจด้านโรงแรมที่โรงแรมเขาสะดวกสะอาดแล้วก็บริการดี ส่วนในด้านห้างสรรพสินค้าก็รู้สึกว่าครบวงจรหมดเลยอะค่ะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เออ เรามาที่นี่ก็จบที่เดียวเลย สุดท้ายนี้นะคะ แป้งก็ขอให้ห้างสุนีเนี่ยเจริญรุ่งเรือง มีลูกค้ามากมาย เป็นที่รักของคนในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียง อยู่คู่กับพวกเราไปนานๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อบูมครับ ก็มาจากการประกวดร้องเพลง Singing Contest สุนี ซึ่งก็เป็นการจัดประกวดร้องเพลงเนี่ยให้เยาวชนคนอุบลนะครับ ได้มาแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่เลย ผมเนี่ยก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จากโครงการนั้น ก็ในครั้งนี้ครบรอบ สิบห้า ปีของสุนีครับ ผมก็ขออวยพรให้สุนีเนี่ยอยู่คู่กับชาวอุบลไปยืนนานเลยนะครับ ผมเป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีเลยครับผม ขอบคุณครับ